เดี๋ิววันออเดิวมีกตเีโยอวันออเดอรเกตได้ไปโอทวีทูวันออเดอรเกตออเดอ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 เกตโอ้ยไทไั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 ไดัไดัไดได้ส่วนแล้วได้ัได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 ไีดอเมียยไกูดาวกูดาวนแง้ไอวับบยบไปเบไอดูเฟกเิเาเดินทไอดูเฟกเดินทไอดูเฟก

ค o m e b a c e back ทมัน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 เดักเดกมีเดักเดยวเดี๋ยวมี Come back Come back Come back อุ้ยเอเพ้ยเออสวยแต่สวยสวยสวยแค่ตายว่ะตายอยู่ตัวหนึ่งตายสวยรอรอรวยเว้เว้เว้นเว้นจะววจะวเดี๋ยวก่อน i t l o c us เดี๋ยวก่อน l o c k เวเวตสเวตสเวแคฟรเียอร์ีแค่ดูย่เสี่ยเี่ยเวนั่นมตีวะีรวไหม ประตูซ้ายเรา14เปอร์เซ็นต์นะโดนโดนไอคิดเถอะเกตแทงขอเกตความเสยาเสียวเปลี่ยแล้วควเสีมาเข้ามาเข้ามาควาเสีาเสียเียเซียวเฮ้ยนอตดลูกน็อตดลูกน็อตวาอนอวออีกไโอทวีทูวันอวอวอวรควาเสคํามเสคสยไ้โดดอคาเสคําเสเอตีเล่นสายแทนกูแทนเอาโควาเสควาเีเาเวไเเดเวิไซา

โยนไลูกน็อตไอ้วลูกน็อตไอ้ลูกน็อตวอวโอ้ยิทูวนวววาาของมขันมเันเาขันมาเวัพีอชวโฮชพียวหน่อเชวอชแทงโฮแทโฮโชเกวันพียวชไอเตยรอสนิทได้นะไอเตยไม่ต้องรีบเ้นไอเตรอสนิทไม่ไม่มึงไม่ต้องไม่มึงรอให้มันเข้ามาแล้วมึงสนิทตอนหลังใช่ปะรอรอโโโโทำอะไรไม่ได้แคปฟูแคฟแค

แทงโชกแทงโชกแทงโชกแทงโขดมาดูแลแทงโกาสับปแสับปแล้วแทงโชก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 แทงโาสปล้วสปาสับปเจ้าวันลูกน็อตแก้วดเวาสปาสปเจาวันนลูกเวทเวลูกน็อตเลาวอเจ้าเวทเวนอได้้โฮโฮเจ้าโฮชสเจ้าวนโฮเชสวนโฮเชสวันีโฮเเชสโฮเ้เชสลูกน็อต่้วออู้วันน็อตววอีอ์วอ ามเมอร์ซาวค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 ามเม